วันนี้ก็มาเปิดงานหน้างานใหม่อีกหนึ่งหน้างานนะครับ หลังจากที่วางฮวงจุ้ยไปเรียบร้อยแล้ว เขียนแบบเสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องถึงวันที่เราก่อสร้างจริงแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำพิธีไหว้ แล้วก็เตรียมตัว เราโปรเทคงานนะครับ ในงานระบบงานก่อสร้างของเรานะฮะ ทีมงานก่อสร้างก็เป็นทีมงานที่เราทำหลายบ้านมาแล้วนะครับ แล้วก็สร้างบ้านเป็นหลังๆมาแล้ว มีการเตรียมโปรเทคงานทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำตามสิ่งที่ลูกค้าอยากให้ทำมีแบบทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ เตรียมหน้างานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพอปรับเสร็จปุ๊บบอกได้เลยว่ากรี๊ดอีกแน่นอนนะครับ จนกระทั่งไปถึงห้องครัวเลยนะครับ เราทำทุกอย่าง แล้วก็ทำห้องครัวใหม่ด้วย พื้นที่ก็ถูกปรับและ interior ใหม่ ให้มันสวยงามขึ้นแล้วก็ถูกลักษณะฮวงจุ้ยมากขึ้น แต่กลายเป็นสตูดิโอ เนื่องจากว่าเจ้าของทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีสตูดิโออยู่ในนี้ด้วย ก็จะสวยงามมากกว่าเดิม เดี๋ยวผมจะถ่ายผลงานให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่างานจะออกมาเป็นยังไง และฮวงจุ้ยเป็นยังไง แล้วเราค่อยไปสัมภาษณ์เจ้าของบ้านต่อ หลังจากแก้แล้วสุดยอดขนาดไหน ก็คอยติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากให้ผมดูฮวงจุ้ยออกแบบตกแต่งต่อเติมก่อสร้างบ้าน เรามีทีมงานทั้งสถาปนิกวิศวกรทุกอย่างครบอยู่ในบริษัทจบที่เดียวเลยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย